มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดวาร์ปปอย จากกระแสหมอดูขโมยดวง เรื่องทำไมดูเป็นคนดีจัง กลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะคะสำหรับเรื่องเล่าทำไมดูเป็นคนดีจังในรายการ The Ghost Radio หลังจากที่มีการเล่าสู่คนฟังนะคะ ก็กลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืนค่ะ เมื่อหมอดูในเรื่องเล่านี้เกี่ยวพันกับคนในวงการบันเทิงมากมายค่ะ โดยผู้เล่าก็คือปอย ที่เคยเจอเหตุการณ์กับตัวเองทำเอาหลายคนสนใจว่าเธอคนนี้คือใครค่ะ โดยปอยนะคะเป็นสาวนักเขียนเจ้าของบทนิยายสุดโด่งดัง เธอเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในแวดวงนิยาย ก่อนจะเข้ามาประกวดมิสฟ้าบุญเลิศเวทีประกวดของไบรอันตันอีกด้วยค่ะ เปิดวาร์ปบอยจากกระแสหมอดูขโมยดวงเรื่องทำไมดูเป็นคนดีจัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ